หันกลับมาก่อน เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไง ให้บอกว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ นี่คือศาลบนแล้วครับ Togakushi โอคุชะแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเดินเข้าไปเจอต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวเจอต้นไม้ใหญ่แล้วเราจะบอกอีกทีหนึ่งว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน วิธีการมาก็นั่งรถมาง่ายมากเลย
อาปิโก้อะไรสักอย่าง
เอ ปิโก้เนี่ย
เราถ่ายรูปมาแล้ว
ก็ขึ้นที่ ป้ายเบอร์เจ็ด
อืม
รถสายเจ็ดสิบ
อืม
จะขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นเขามาโอ้โหสูงน่าดูเลย
อืม คนขับขับโคตรเก่งเลย
แต่สวย พอดี ตอนนั้นฝนตกน้ำท่วม
เมื่อสามปีที่แล้ว
รถชินคังเซ็นวิ่งมาไม่ได้
อืม
สามปีที่แล้ว ก็เลยมาเนี่ย
ก็
สนองความอยากของตัวเอง
เออ ไป ตามทางก็เฉอะแฉะ นิดหน่อยหรือเปล่า ถ้าใครใส่รองเท้าหนังมาจะไม่เหมาะสมนะ ถ้ามาที่นี่ เพราะว่าพื้นมันเฉอะแฉะนะ อืม ต้องใส่รองเท้าที่เปียกน้ำได้มา พอดีเมื่อเช้านี้ฝนตกนะคะ แล้วก็รอบๆเนี้ย ระหว่างที่ขึ้นมามันเป็น น้ำตกลำธารตลอดเลย เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำไหลเห็นปะ นี่ ไม่มี น้ำใส อุ้ย ไหลเย็น ย้อนแสงหน่อย เป็นศาลที่ ยิ่งใหญ่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แค่ดูจากทางเข้าก็รู้สึกได้เลย วิธีการมานั้นน่ะไม่ยาก เพราะว่าถ้าเรามาถึงสถานีนากาโน่แล้วอะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ไปถาม information ได้ แต่ถ้าไม่อยากถาม รู้สึกไม่ชอบถามก็ทำแบบที่พลอยกำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ ออกมาจากสถานี เจ อาร์ ดูฝั่งตรงข้าม หาป้ายรถบัสสีน้ำเงินเลขเจ็ด มันจะอยู่ตรงข้ามต้องข้ามถนนไป พอข้ามถนนไปแล้ว เจอป้ายเลขเจ็ด ทางขวามือ มันจะมีจุดที่ให้ซื้อตั๋วค่ะ ก็เข้าไปในตึกนั้นก็จะเจอพนักงานอยู่ จะซื้อตั๋วเนี่ย เท่าที่พลอยไปมานะ เมื่อวานตอนเย็นพลอยมาไปมารอบหนึ่ง พนักงานบอกว่าให้เราซื้อเช้าวันที่เราจะไป ได้ตารางเวลามา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยนะคะ เผื่อใครจะมาจะได้รู้ตารางเวลา แล้วพอถึงเช้า วันที่เราจะมาก็คือวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง เราก็เดินเข้าไปบอกพนักงาน เขาก็จะแนะนำเป็นตั๋ว one day pass ให้เรา ก็ซื้อแบบ one day pass นั่นแหละ เพราะมันถูกกว่า สามพัน เยนต่อคน ก็มาถึงนะคะ รอบที่พลอยกับพ่อขึ้นมานี่ แปดโมงครึ่ง ก็จะชิลๆเลย ตอนลงมาแวบแรกก็เย็นอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าในรถบัสมันอุ่นด้วย แต่เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีว่าจะเย็นสักแค่ไหน อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ว่าเป็นยังไง เหมือนเดิม เราไม่ได้เน้นพาเที่ยว แต่ถ้าตรงไหนมีทริคอะไรที่คิดว่าบอกไว้และรู้ไว้จะดีกว่าไม่รู้ก็จะบอกนะคะ สวยจริง ยอมรับ แต่ทางเดินนั้นแสนไกลพิสูจน์ความศรัทธา คิดเอาเอง ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ฝันที่เป็นจริงอยากมาเมื่อสามปีที่แล้ว
โอ้ฝันที่เป็นจริง
มาดูต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ใหญ่ว่ามันใหญ่เท่ากับ ที่เด็กๆเคยเห็นไหม
จริงเหรอเด็กๆ
ปรากฏว่ามันยังเล็กกว่า
เฮ้ย
เพราะต้นฉำฉางใหญ่กว่านี้
ฉำฉาที่ไหน
ที่โพธาราม
จริงเหรอ
ราชบุรี
ใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่านี้
ตอนพ่อเด็กอะนะ
ใช่
พ่อเด็กนี่อายุเท่าไหร่
เด็กประมาณสามสี่ขวบ
สาม
ห้าขวบหกขวบ
เหรอ
เออ
แล้วตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุหกสิบเก้า
เฮ้ย สุดยอดเลยเนอะ
อืม
โอ้ย ในกล้องนี่แสงมันสวยมากเป็นหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้เดินช้าๆเดี๋ยวพ่อจะเดิน
เดินไปเลยน้องพลอยถ่ายวิดีโออยู่
やっぱりあそれだけ人入ったらね。
สมแล้ว ที่ย่าไม่มา
はい、ご苦労さん。もう少しです。
<laughs> สมแล้วที่ย่าไม่มาเพราะ
อืม
ถ้าย่ามาแล้วก็
เราจะต้องบ่น
โอ้ต้องโดนบ่นแน่นอน
หลายร้อยกระบุง
เออแต่ดีสวย
เอาเถอะ อืม
ถ้าแข็งแรงแล้วก็ น่ามา
นี่ดูสิ ต้นไม้ใหญ่
ใช่
มันใหญ่จริงๆใหญ่จนเหลือเชื่อ
ฝันที่เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ฝันที่เป็นจริง
อ๋อ
จะได้เทียบกับตอนเด็กๆว่ามันเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเก็บ ตอนนี้รู้สึกว่า รู้สึกได้ถึง
ไปไปไป พูดได้ถึงความร้อน
การเต้นของหัวใจ
ที่เกิดขึ้น
และเหงื่อออกแล้วตอนนี้ เราขึ้นเขานะ ยิ่งกว่าเขาแก่นจันทร์ <laughs> ก็ต้องยิ่งกว่าอยู่แล้วสิ
ตรงเวลาได้เลย
มันมันควรเดินหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยนะเนี่ยมันควรเดินไหม เดินไปเดินไปได้เลย